105 รูปนะครับที่มาเป็นสักขีพยานท่านผู้การจังหวัดธรรมคุณสังฆคุณนะครับจะได้นะครับนำนะครับพวกเราทุกคนนั้นนะครับรัตนากรนะครับจะได้นำท่านผู้การจังหวัดนะครับและท่านผู้มีเกียรตินั้น บูชาประจำปีพุทธศักราช 2556 การเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
โต๊ะหมู่บูชา เนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช มิถุนายน พฤษภาคม 2556
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะตัสสะ เอเตมะยังภันเต
เอเตมยังพันจะ
สังฆัญจะ
สังขันจะ
พุทธมามะปาติ ตน
ว่าเป็นของตน
คือผู้นับถือพระพุทธเจ้า
คือ ปัญจศีลานิยาจามาตติยปิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะอะระหะโต สัมมา สัมพุทโธกะเย มา ก็มีมนต์มี สัตว์โลกได้ถึงพิง ศีลเก้า วัดโคมผู้การุณ ยะถา โต ภะคะวะตาธัมโม สันทิเก้ากับทางนฤพาน ทรงยาโลอุดรพิสดาร ยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอาถาปุริส
จากเจ้าหน้าที่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับรับโคมเทียนจากเจ้าหน้าที่นะครับขอขอบคุณนะครับหน่วยงานสถานศึกษากลุ่มพลังมวลชนท่านผู้มีเกียรตินะครับโดยเฉพาะทรงพันเจริญมรกุลพร้อมด้วยพันจ่าอากาศเอกนรชัยกฤษณะเกตกุลนะครับวันนี้ก็มาร่วมเวียนเทียนในครั้งนี้ด้วยนะครับ
สัมปันโน
สังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สวัสดี ขอทางหน่อยนะครับ